สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องบุคคลสำคัญในความเชื่อโบราณนะคะ จากข้อมูลที่เราได้มาคือเรื่องของพญาแถนค่ะ เป้าหมายเราก็คืออยากทำความเข้าใจให้มากขึ้นว่าท่านคือใครกันแน่ แล้วก็ท่านสำคัญยังไงนะคะ คือลองนึกภาพตามนะคะ ย้อนไปนานมาก สมัยที่โลกเรายังไม่เป็นแบบนี้เลย ตำนานเขาว่ามนุษย์ยังคุยกับเทพได้นะคะ แล้วบนฟ้าเนี่ยก็มีกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ พระนามว่าพญาแถนค่ะ ฟังแค่ชื่อก็ดูยิ่งใหญ่แล้วนะคะพญาแถนนี่ในตำนานบอกว่ามีฤทธิ์อำนาจเยอะมาก ควบคุมธรรมชาติได้เลย โดยเฉพาะพวกฝนฟ้าอากาศน้ำท่าต่างๆนะคะ เหมือนกุมชะตาฟ้าฝนไว้เลย แต่ก็ว่ากันว่าท่านเมตตาด้วยนะคะ
ใช่ครับ คือบทบาทของพญาแถนในตำนานเนี่ยซับซ้อนกว่าแค่เป็นกษัตริย์บนสวรรค์นะครับ ท่านเป็นเหมือนศูนย์กลางอำนาจที่คุมปัจจัยสำคัญต่อชีวิตคนสมัยก่อนเลย โดยเฉพาะการเกษตร อันนี้สำคัญจริง ๆ ในข้อมูลที่เราดูเนี่ยยังบอกเป็นนัยยะด้วยว่าพญาแถนมีบริวารเป็นเทพด้านฝน ด้านการเพาะปลูกโดยเฉพาะเลยครับ ยิ่งตอกย้ำเรื่องความสำคัญด้านความอุดมสมบูรณ์เข้าไปอีก
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ แบบนี้เอง คนสมัยก่อนถึงได้เคารพบูชาท่านมากๆ ก็ชีวิตเขาผูกกับการเกษตรผูกกับธรรมชาตินี่นะเนอะ การบูชาท่านก็เหมือนเป็นการแสดงความเคารพต่อธรรมชาติ แล้วก็ขอพรไปในตัว ขอให้ฝนตกตามฤดู พืชผลดีๆ ชีวิตจะได้สงบสุขไม่ลำบากนะคะ
ครับ ประเด็นนี้น่าสนใจมากครับ เพราะมันสะท้อนความสัมพันธ์ที่คนโบราณมีต่อธรรมชาติ คือเขาต้องพึ่งพิงธรรมชาติแบบเต็มๆเลย แล้วก็มองว่าปรากฏการณ์ต่างๆ เนี่ยมันไม่ได้เกิดแบบสุ่มๆ แต่มีคนคุมอยู่เบื้องหลัง ความเชื่อเรื่องพญาแถนก็เลยเป็นเหมือนกรอบคิดที่ช่วยให้เขาเข้าใจรับมือกับความไม่แน่นอนของธรรมชาติได้นะครับ
แต่แอบสงสัยนิดนึงค่ะ คือในตำนานพูดถึงแต่ด้านดีๆ ด้านเมตตาเหรอคะ หรือว่ามีด้านที่น่ากลัวด้วย เพราะว่าคุมธรรมชาติได้ขนาดนั้น ก็น่าจะมีทั้งคุณทั้งโทษใช่ไหมคะ
คำถามดีครับ จริงๆ ในข้อมูลที่เรามีเนี่ยก็มีส่วนที่ชี้ให้เห็นทั้งสองด้านนะครับ คือนอกจากเรื่องเมตตาบันดาลฝน ให้ความชุ่มชื้นอะไรพวกนั้นแล้วเนี่ยก็มีเรื่องเล่าเหมือนกันว่า ถ้ามนุษย์ทำไม่ดีทำผิดกฎผิดจารีตพญาแทนก็อาจจะบันดาลให้เกิดภัยพิบัติได้เหมือนกัน อย่างเช่นความแห้งแล้งฝนแล้งอะไรแบบนี้ครับ อันนี้ก็ชี้ว่าท่านไม่ได้เป็นแค่ผู้ให้พรอย่างเดียว แต่เป็นเหมือนผู้รักษากฎเกณฑ์ รักษาความสมดุลด้วย ตามความเชื่อนั้นนะครับ
โอ้ อย่างนี้นี่เอง แสดงว่าความสัมพันธ์ระหว่างคนกับพญาแถนไม่ใช่แค่ไปขออย่างเดียว แต่ต้องปฏิบัติตัวให้อยู่ในกรอบในศีลในธรรมตามความเชื่อด้วย น่าทึ่งนะคะ ที่ความเชื่อนี้มันโยงไปถึงเรื่องระเบียบสังคมศีลธรรมได้ด้วย
ถูกต้องครับ มันสะท้อนระบบคิดที่ซับซ้อนกว่าแค่เรื่องดินฟ้าอากาศจริง ๆ แต่มันเชื่อมโยงไปถึงวิถีชีวิตแล้วก็ระเบียบของชุมชนด้วยครับ การบูชาพญาแถนก็เลยไม่ใช่แค่พิธีขอฝนเฉยๆ แต่เป็นการยืนยันความสัมพันธ์ การยอมรับอำนาจที่ครอบคลุมโลกและชีวิตตามความเชื่อนั้น
เอาละค่ะ งั้นถ้าจะให้สรุปเรื่องราวพญาแถนที่เราคุยกันวันนี้ จากตำนานพื้นบ้านที่เราดูกันมานะคะพญาแถนก็คือกษัตริย์สูงสุดบนสวรรค์ทรงอำนาจ คุมธรรมชาติ โดยเฉพาะฝนและการเกษตร ท่านสำคัญมากๆ ต่อความอยู่รอด ต่อความหวังของคนยุคโบราณเลย ไม่ใช่แค่ให้ความอุดมสมบูรณ์ แต่ก็ยังเป็นผู้รักษากฎเกณฑ์บางอย่างด้วยทำให้การเคารพบูชาท่านเนี่ยมันโยงกับทั้งวิถีชีวิต การปฏิบัติตัวของผู้คนเลยนะคะ
ครับ แล้วก็สิ่งที่น่าสนใจหรืออาจจะชวนให้เราคิดต่อนะครับก็คือ การมีอยู่ของผู้ควบคุมอย่างพญาแถนในระบบความเชื่อแบบนี้เนี่ยมันอาจจะหล่อหลอมให้สังคมโบราณมองความสัมพันธ์ระหว่างคนกับสิ่งแวดล้อม หรือแม้แต่โครงสร้างจักรวาลโดยรวม ต่างไปจากมุมมองของพวกเราตอนนี้ยังไงบ้างนะครับ การเชื่อว่ามีคนกำหนดชะตาฟ้าฝนได้เนี่ยอาจทำให้เขามีปฏิสัมพันธ์กับโลกรอบตัวในแบบที่เราอาจจะนึกไม่ถึงก็ได้นะครับ